สวัสดีครับ
เชิญครับพี่วีน
อาจารย์ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับชัดเจนเป๊ะเลยครับ
ครับขอบคุณอาจารย์มัชฌิมาครับก็สวัสดีนะครับ สมาชิกนะครับ พอมิตรทุกท่านนะครับทั้งนะครับสมาชิกนะครับที่นะอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็สมาชิกใหม่นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่เปิดโอกาสนะครับให้ผมได้มานะครับแชร์ประสบการณ์ในส่วนของพร้อมคอฟฟี่ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่านะครับอย่างที่อาจารย์มัชฌิมาบอกนะครับอยู่ในสายสุขภาพนะครับสิ่งที่ผมนะครับพยายามที่จะหามากที่สุดนั่นก็คือการดื่มแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบดื่มนั่นก็คือกาแฟก่อนหน้าที่จะผมจะมาพบกับนะครับพร้อมคอฟฟี่เนี่ย ผมก็จะดื่มกาแฟอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นกาแฟดำนะครับกาแฟดำล้วนๆไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ครีมนะครับก็ดื่มเป็นประจำจนกระทั่งนะครับมีนะครับผู้แนะนำนะครับนั่นก็คือคุณศิวรักษ์ฉ่ำใจหานหรือพี่ปาล์มนะครับบอกว่านะครับเดี๋ยวลองนะครับมานะครับดูว่านะครับตัวพร้อมคอฟฟี่ตัวนี้นะครับอ่าพอที่จะดื่มได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยลองดื่มดูนะครับแรกๆมันอาจจะดูว่าเพราะเนื่องด้วยเราไม่ได้เติมน้ำตาลอะไรเลยนะครับพอไม่ได้เติมน้ำตาลเนี่ยนะครับพอมาดื่มพร้อมคอฟฟี่ครั้งแรกนะครับก็มีความรู้สึกว่าเออมันหวานไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมประทับใจนั่นก็คือในเรื่องของกลิ่นหอมนะครับของกาแฟมาเป็นอันดับแรกเพราะว่าผมจะเป็นคนที่นะครับต้องบอกว่าติดในเรื่องของกาแฟสดนะครับเราก็จะดื่มไปเรื่อยๆจนกระทั่งนะครับพอดื่มกล่องแรกไปนะหมดไปกล่องแรกคือสิบห้าซองนะครับพอสิบห้าซองผ่านไปเนี่ยนะครับผมก็เลยลองกลับมานะครับดื่มกาแฟดำนะครับที่เคยดื่มปรากฏว่ารู้สึกว่ามันดื่มยากนะครับกับกาแฟดำนะที่เราเคยดื่มมาก็เลยนะครับลองดูต่อว่าเอ๊ะนะครับสิ่งที่เราได้รับนะครับเมื่อเราดื่มในส่วนของพร้อมคอฟฟี่นะครับต้องบอกว่านะครับพอเราดื่มไปได้นะประมาณหนึ่งกล่องผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับรสชาตินะครับมันก็จะกลมกล่อมของมันแต่สิ่งที่ได้รับนั่นก็คือในเรื่องของนะฮะการรับประทานอาหารครับจากที่เคยทานเยอะนะครับก็ปรากฏว่านะครับทานข้าวได้น้อยลงนะอันนี้คือสิ่งที่ผมได้รับเลยหลังจากที่ผมนะครับดื่มไปสิบห้าซองเพราะว่าตอนเย็นนะครับเราก็จะทานข้าวกับน้องๆน้องๆก็บอกว่าพี่ทำไมตักข้าวแต่พีเดียวแล้วพี่อิ่ม นะก็เลยบอกว่าอ่ามันน่าจะเป็นเพราะ พร้อมคอฟฟี่แน่ๆนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยนะครับเราจะทานข้าวเยอะมากนะครับก็เลยทำให้นะครับได้ดื่มมาเรื่อยๆจนกระทั่ง นะฮะหนึ่งเดือนผ่านไปครับกับพร้อมคอฟฟี่นะครับโดยที่ผม เป็นคนที่ทานกาแฟก็คือเช้าบ่ายเช้าบ่ายเป็นปกตินะครับนี่คือในส่วนของนะครับการดื่มพร้อมกาแฟผ่านไปหนึ่งเดือนครับสิ่งที่ผมได้รับนั่นก็คือนอกจากทานข้าวได้น้อยลงแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งก็คือนะครับในเรื่องของผิวพรรณนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเวลาอาบน้ำเสร็จเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้ทาครีมเนี่ยนะครับผิวผมมันจะ ออกเป็นแห้งๆเป็นขุยนะครับแต่พอผ่านไปหนึ่งเดือนที่ได้รับได้ดื่มของพร้อมคอฟฟี่ครับมันก็เลยทำให้ผิวเราลื่นขึ้นนะครับ
อืม
แม้จะไม่แม้จะไม่ใช้โลชั่นมันก็ผิวลื่นขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมได้รับจากนะพร้อมคอฟฟี่นั่นเองแล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับที่ได้รับมานั่นก็คือในเรื่องของนะครับการขับถ่ายนะครับ เช้าเช้านะครับโดยปกติแล้วนะครับเราก็จะนะมี ตรงเวลาบ้างไม่ตรงเวลาบ้างนะครับแต่พอได้ดื่มพร้อมคอฟฟี่เข้าไปแล้วมันก็บังคับให้เราตรงเวลานะครับนี่คือในส่วนของนะครับพร้อมคอฟฟี่นะที่ที่ที่ผมประทับใจที่ผมได้รับจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับบอกว่าแม้คนอื่นจะพูดมาเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากให้ทุกคนนั่นก็คือการได้ทดลองครับอาจารย์มัชฌิมาครับขอบคุณครับ
อืม ครับ อืมใช่เลยครับใช่ขอบคุณมากครับพี่วินครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ